ดีนะครับวันนี้กับ Stick War Legacy นะครับ แล้ววันนี้ เราก็จะมา เอ่อ มาเล่นแคมเปญนะครับ Stick War Legacy นะครับ เอ่อก็ลบอันนี้ไปก่อนนะครับ <laughs> เราเข้าไปตรงนี้แล้วเราก็เอาโหมดอะไรดีครับ เราเอาโหมด normal ดีกว่า แล้วก็ก็อย่างนั้นเลย นั่นแหละ the world skip ไปดีกว่า เพราะว่าเราไม่ต้องนะครับ เราเอาซอสหวานมาก่อน เอาเอาซอสหวานมาก่อน ฮึมโอเค นั่นแหละ เราไปกันเลยไหม ไม่เอาอ่ะ เราให้นี่มันขุดก่อน อืม แล้วก็ไป เออ เราไปเลยดีกว่า เอ้ย ไม่เอา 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 มันแบบสะสมทหารก่อนนะครับ อุ้ย Oh my god Oh my god Oh my god Come on อืมกัน ตอนนี้เราอยู่ เอ่อ มันแบบหนึ่งแป๊บหนึ่งโอ้โห อย่างนี้นะครับ อย่างนี้ อย่างนี้ โอ้โห เอออ้าชาร์จเอ่อเราจะทำยังไงดี โอเค มาแล้ว มาแล้ว army ของเรา Army attack โอ้โห Oh my god ได้แล้ว เราจะชนะแล้ว ไม่ต้องฆ่าออชเราไม่ต้องไป เราไม่ต้องไปฆ่านักธนูเถอะ ไม่ต้องหรอก <laughs> ปล่อยไว้มันอย่างนั้น อย่างนั้นแหละ เบื่อเบื่อลูกปั้นแตก I mean รูปปั้นแตกนะครับ โอเค unlock อะไรอะ unlock unlock อาชิดอน ก็คือนักธนูนะครับ นี่เลยฮึมเดตอะไรดี อัปเดต เอ่อ อัปเดตซอฟต์แวร์ดีกว่า เออ เพราะว่าเราอัปเดตไปแล้วนะครับ <laughs> ซอฟต์แวร์เอ้ย ไม่ใช่ เราไป Ambush เหรอ เราไป Ambush ไม่ skip ไปขี้เกียจ อย่ามาสอนเธอไอ้ลุง <laughs> หมายถึงมันเป็นแบบ มันเหมือนนักเวทนะครับ อย่ามาสอนเธอไอ้นักเวท อืม โหซอสว่า เอ้ย หมายถึง มันมาแล้วเหรอ โห แล้วก็ส่งทัพเราไปตีกันเลย เพราะว่าเราอยู่แบมพิลิกนะครับ แบมพิลิก แบมพิลิก skin เพราะว่ามันแบมพิลิกเนี่ยมัน <laughs> ผมชอบแบมพิลิกนะครับ อุ้ย อะไรเนี่ย <laughs> ผมไม่รู้ว่านั้นมันคืออะไรนะครับ แต่มันน่าจะหลุดอะ <laughs> แล้วเรามาเริ่มกันเลย ผมไม่รู้ว่านั้นมันคืออะไรนะครับ <laughs> ผมไม่รู้ว่ามันนั้นมันคืออะไร นั่นมันขึ้นมาอะไร แต่เรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า <laughs> เราคิดว่าเราส่งทัพไป เราส่งทัพ ทัพอะไรโรมันหรือว่าสปาร์ตัน ผมไม่รู้นะครับ ว่ามันคือทัพอะไรอ่ะ ผมไม่รู้นะครับ ว่ามันเป็นทัพอะไร โอเค ตีกันตีกันเลยตีกันเลย แต่แอมพิลิกนี่มัน มันแบบสู้ไอ้พวกนี้ได้อ่ะ ผมมันไม่น่าเชื่อ <laughs> ไอชิดอนเราไม่ได้ยังไม่ได้อัปเดต โอเค มันมาแล้วมันมาแล้วฆ่ามัน ไอ้พวกนี้ กระบาลโอ้โห อาชิดอนเรายังไม่ได้ทำอะไรเลยอะ <laughs> เราไม่ต้องเอานักขุดแร่ก่อน เรากลับไปก่อน เรากลับไปบ้านก่อน retreat กลับไปบ้านก่อน เอ่อ มาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วครับ งั้นเราก็ส่งทัพเราไปทัพ <laughs> ทัพโลกมันไปเลยหรือว่าทัพสปาร์ตันผมไม่รู้นะครับ Attack! Attack from the line! Hold the line! The Imperial! มันตายกันไปหมดแล้วนะครับ จบแล้วจบแล้ว วู้ฮู้ แล้วเราไป เออโอ้โหโฆษณา <laughs> โฆษณา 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 โอเคแล้ว end of the video แล้วนะครับ แล้วทุกคนอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวเจอคลิปหน้าเราจะ เอ่อ play Sword Warp Land นะครับ นี่เนี่ย Sword Warp Land จะเป็นอย่างนี้นะครับ โอเค ก็ see you next time bye bye โฆษณามาอีกแล้ว <laughs> โอเค bye bye subscribe ให้ผมด้วยนะครับ